นักเรียนชั้นม.6 กลุ่มนี้กำลังซักซ้อม เตรียมตัวเพื่อจะขึ้นโชว์ในมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเขา ในชั่วโมงภาษาไทย
ดิฉันนางศรีศุภร มุสิกพงศ์ตำแหน่งครูอันดับพศ3โรงเรียนศึกษานารีวิทยา สอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในชั่วโมงนี้นะคะเรียนครูตั้งชื่อกิจกรรมนี้ไว้ว่าการพินิจวรรณกรรมเพลง พินิจก็คือการศึกษาที่ลึกซึ้งกว่าปกติ การที่นำเรื่องเพลงมาให้เด็กวิเคราะห์ก่อนเนี่ยนะคะ ก็มองดูที่ว่าถ้าเรา พาเด็กเข้าไปวิเคราะห์วรรณคดีเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเบื่อ เราเลยจัดทำเป็นหนึ่งหน่วยนะคะสำหรับการวิเคราะห์วรรณกรรมเพลง เราเริ่มต้นโดยให้นักเรียนเขาแบ่งกลุ่ม จัดกลุ่มก็จะไม่ใช้กลุ่มใหญ่ เพราะถ้ากลุ่มใหญ่เนี่ยจะทำให้นักเรียนทำงานไม่ทั่วถึง นะคะ ก็จะใช้กลุ่มแค่3คน นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขาเลือกเพลงที่เขาชอบ
เพลงจูบ
เพลงจูบก็
อ่า ศิลปิน
ศิลปินก็ Jetset'er ไงถอดความเพลงดิโจ
ก็เดี๋ยวโจถอดเดี๋ยวแพรหายนี่อุปมา
เออ
พวกอุปมาพวกโวหารอะไรเงี้ย
เอาก่อนเลยถอดไงวะ นั่งอยู่ตรงนี้
อะไรนะ อ๋อนั่งอยู่ตรงนี้
ข้างกาย
ข้างกาย
ฉันไม่มีเธออยู่
ฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู
เรานั้นโชคดีกว่าใคร
เรานั้นโชคดีกว่าใคร
เขาเหงาปะวะ
เขาเหงาไง
ไม่ เอ อ
อยากมีแฟนเปล่า
เออเขาอยากมีแฟนอ่ะเขาอยากมีคนรู้ใจอ่ะ
เอออยากมีแฟน มานั่งอยู่ข้างๆเขาเว้ย
ไม่เขามีคนในนี่แล้วเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว
เอามีเหรอ เขาอยากจูบเปล่า
ใช่เหรอ่ะ
เออแล้วแบบประมาณว่า
เออ
เขาเนี่ยโชคดี
เออที่มีคนคนนี้อยู่ใช่ปะ
ที่มีคนนี้
อืมเพราะเขาไม่ได้ฝันไปประมาณนั้น
อ๋อ
เราจะมีใบงานในการวิเคราะห์วรรณกรรมเพลงค่ะ ก็วิเคราะห์ไปตามหัวข้อตามหลักเกณฑ์ที่ได้เรียนเพื่อเตรียมพร้อมในการวิเคราะห์วรรณคดี ตามหัวข้อที่ให้ไว้ก็จะประมาณเกือบ 20 หัวข้อ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเพลงหนึ่งเนี่ยให้เลือกประมาณ 3-5 หัวข้อ ให้เขาเลือกเอาเอง ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนบอกว่ามีอุปมาโวหาร ค่ะเขาก็จะต้องอธิบายได้ว่าอุปมาโวหารคืออะไร แล้วก็ไปยกตัวอย่างมาจากเนื้อเพลง
นี่ดังวง
นี่ไงเปรียบดังวงไว้ก่อน
เซอร์ครับ
นี่ได้แล้วอันนึงเปรียบดัง
เป็นอุปมา
ดังเป็น
เปรียบดั่งความฝันหนอ
ดั่งเป็น อุปมา
อืม
นี่ไงดั่งแล้วใช่ไหม
อืม
อุปมา
ถ้าเป็นให้หาโวหารพระพจน์เนี่ยเด็กจะมีความเข้าใจผิดตั้งแต่คำอธิบาย ซึ่งก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งของการสอนนะฮะเอาสิ่งที่ผิดมาอธิบายนะทำให้เด็กเขาจะมีความเข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างเช่นอย่างคำอุปมากับอุปลักษณ์นะคะ เด็กก็จะ คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจ อย่างอุปมาเนี่ยเราก็ให้เขาท่องอุปมาเปรียบเหมือน นะคะ ถ้าเป็นอุปลักษณ์ก็คือเปรียบเป็น แล้วก็ให้เขาจดว่าอุปมาจะมีคำว่าอะไรบ้าง ดุดดังดังเพี้ยงอะไรเนี่ยนะคะ เด็กเขาก็จะมีแต่เขาไม่ค่อยท่อง แต่ถ้าเขาเข้าใจว่าอุปมาคืออะไรเนี่ยเขาจะไปทำได้อย่างถูกต้อง
อันนี้เป็นอุปลักษณ์ เข้าใจปะ
เปรียบเหมือนหรือเปรียบเป็น
เปรียบ เออนั่นแหละก็มีคำว่าคือ แล้วก็
อันเนี้ยจะได้ป่ะให้บอกว่าแม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไร
อะไรอ่ะ
ก็เป็นคำถามไม่ต้องการคำตอบ
ใช่อันนี้ปฏิปุจฉา
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ลมเนี่ยลมช่วยพัดพาใจนี่กล่าวเกินจริง
อืม
เออ
ใช่อันนี้กล่าวเกินจริงอันนี้เขียนไว้ก่อนนะกล่าวเกินจริง
คำอติพจน์หรืออธิพจน์นะคะทั้งสองคำแปลว่ายิ่งใหญ่คือกล่าวเกินจริง อย่างยกตัวอย่างเช่นเรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหมชายหนุ่มนี่ร้องไห้นะฮะ ถึงหญิงอันเป็นที่รักจนน้ำตานี้มากมายท่วมไปถึงสวรรค์ชั้นพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามยกตัวอย่างที่เขาจะมองได้เห็นได้ชัด นะคะแล้วเขาก็จะไปหามาจากเนื้อเพลง คนน้อยๆ3คนเนี่ย เราจะเห็นเขาช่วยงานกันอย่างดีเยี่ยมเลย คนนี้ลอกเพลง คนนี้เปิดหาศัพท์จากเพลง อีกคนหนึ่งก็จะไปคอย หาข้อมูลตามที่เขาหามานะคะ ใครแต่งมาเรียบเรียงจบด้วยการให้ข้อคิด เพลงนี้ให้ข้อคิดอะไร
รู้เธอมีข้อเสียเต็มไปหมดปีดวีนแต่ขี้งอนแบบผุดๆก็คือแบบมันบอกว่าเออผู้หญิงอะทั้งปีดวีนแต่ขี้งอนใช่ป่ะแต่ว่าฉันอันนี้ก็คือแบบคนร้องถูกป่ะ
อืม
อืม
แต่ก็จะรักเธออะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ต่างฝ่ายต่างให้ยอมรับนิสัยของส่วนตัวให้ของกันและกันให้ได้ใช่ป่ะมันจะได้แบบจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข
ผู้ชาย
ถ้าเกิดไม่ได้สนใจอะไรมากนะก็คือจะฟังแต่ผ่านๆก็จะไม่รู้ว่าเพลงนี้มีอุปลักษณ์อุปมายังไงแต่ว่าถ้าเกิดได้ทำการเรียนวิเคราะห์วรรณกรรมเพลงก็จะได้รู้ถึงว่าเพลงนี้ที่จริงแล้วจะมีความหมายหรือว่ามีกลยุทธ์ในการแต่งของผู้แต่งที่จะถ่ายทอดให้แก่ผู้ฟังมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดอะครับ
ในสัปดาห์ต่อมาก็ถึงเวลาที่นักเรียนจะได้มานำเสนองานหน้าชั้นเรียน
นี่ครูก็จะมีข้อตกลงว่า ในที่นักเรียนมีสมาชิก3คนเนี่ยคนหนึ่งต้องเป็นพิธีกร นะคะมาแนะนำวงสมาชิกในวง จากนั้นจะร้องเพลง จะเป็น one man show นะคะหรือจะเป็น duo trio อะไรก็ว่าไปร้องพร้อมหมดก็ได้ บางคนเขาเล่นกีตาร์ได้ ค่ะเขาก็จะเล่นกีตาร์ประกอบ แล้วเขาก็มาร้องเพลงเพื่อนก็เตรียมเขียนป้ายเขียนอะไรซึ่งเขาจะทำเหมือนที่เขาดูคอนเสิร์ตมา มันก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานในห้อง รู้สึกว่าจะเป็นเสียงกรี๊ดกราดแบบอธิพจน์นะคะ กรี๊ดเกินจริงค่ะ
เรียนคุณครูศรีสุภรและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราวง Always จะออกมานำเสนอ การวิเคราะห์วรรณกรรมเพลง ซึ่งบทเพลงที่เราจะออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็คือเพลงถามจันทร์ซึ่งเป็นบทเพลงของวง 25 Hour เคย อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้าสักวัน อย่างนั้นคงดี อยู่บนนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ แต่อยู่ตรงนี้ เพียงฉันและเธอ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้ต่อไปเรามาเฉ รับฟังความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเพลงนี้เลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ชื่อเพลง เธอคือหัวใจของฉัน ผู้แต่งนิกรณวี ที่มาของเพลง ผู้แต่งต้องการจะสื่อให้เห็นถึงทัศนคติของเขาที่มีต่อความรักค่ะ ความรู้ สัมผัสสระ เช่น มา หา นาน ผ่าน คน พ้น โวหารภาคพจน์ ก็จะเป็นอุปลักษณ์คือการเปรียบเป็นค่ะ คือเธอคือหัวใจของฉันตั้งแต่นี้ ข้อคิดให้ได้จากเรื่องไม่ว่านานแค่ไหน สักวันเราต้องเจอกับคนที่ใช่ค่ะ วงของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
มาดูคะแนนกันค่ะสำหรับพิธีกรนะคะมีการนำเข้าครบถ้วนขับร้องและดนตรีไพเราะมากได้10นะคะความรู้เนื้อหาให้10คะแนนแต่ในเรื่องของความพร้อมครูเลยเอาเรื่องของอักขระที่ยังไม่ชัดตัด1คะแนนได้9คะแนนรวมคะแนนได้39เต็ม40ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ถ้าเราให้วัยรุ่นทำอะไรในสิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยเขาก็จะเกิดความรักความชอบซึมซับเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วในที่สุดพอถึงขั้นที่เราไปวิเคราะห์วรรณคดีจริงๆเนี่ย เขาทำอย่างถูกต้องนะคะหาข้อผิดได้ยากมาก ก่อนที่เขาจะเข้ามาสู่การวิเคราะห์วรรณคดีเนี่ยค่ะเขาต้องถอดคำประพันธ์เป็นนะคะจากเนื้อหาที่เขาอ่านเพราะว่าเนื้อหาเป็นร้อยกรองหมดทั้งนั้นเด็กก็ต้องถอดให้เป็นร้อยแก้วก่อนตรงนี้ครูก็จะสอนหลักเกณฑ์ในการถอดคำประพันธ์แนวทางในการถอดความเราว่าไปทีละบาทถ้าเป็นโครงนะฮะบาทที่หนึ่งรักราชจงจิตน้อมภักดีท่านนาเห็นไหมคะให้หาประธานมาก่อน ใครเป็นคนรักคะ ก็ต้องพูดโดยทั่วๆไปหมายถึงเรา นะฮะทีนี้ครูบอกในเรื่องนั้นมีใครบ้างแปลว่าใครเนี่ยไม่ใช่ประธานทีเดียวค่ะ นะคะมันอาจจะมีใครอีกหลายๆคนที่เราเคยได้ยินใครทำอะไรกับใครนะคะแสดงว่ามีอีกใครหนึ่งนะมาเป็นคู่สนทนาด้วยหรือว่าทำกิจกรรมนั้นๆเว้นเมื่อไหร่เหตุการณ์หรือสิ่งที่ทำนั้นทำเมื่อวันเดือนปีใด นะคะสุดท้ายของ W ก็คือ why ทำไม
อันที่จริงหญิงชายย่อมหมายรักอะคือความจริงแล้วอะ
ที่จริงแล้วอ่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
ย่อมต้องการความรัก
นั่น
แต่ มิใช่จากตัดทางที่สร้างสม
มิใช่จาก ตัดทาง
แต่จะไม่ทำลายความสุขที่ได้สร้างด้วยกันไว้อ่ะ
อ่า สร้าง สร้างมา แม้นจากรักรักไว้ในอารมณ์ก็เก็บไว้ไง
เอออ่ะ
เรา
ถ้าเกิดจะรักก็ต้องแบบ
ความรักของเราไง
เก็บไว้ในใจก็ได้
ขยื่นโยกก็แต่กิ่งไม่ทิ้งที่อาจจะอะไรอะ
ขยื่นโยก แต่ถึงไม่ทิ้งที่อะไรวะ
ความรักมันอาจจะแบบว่า เหมือนลมใช่ป่ะที่แบบพัดอะแต่ว่าพัดพัดไปแล้วอะแต่ก็ยังอยู่กับที่อะ
ก็คือแบบ
อืม
ทะเลาะกันอย่างนี้เหรอเอาประมาณนี้ป่ะล่ะ
ไม่ทะเลาะไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกับทะเลาะเลย
ไม่ทะเลาะดิ อย่าใส่ความคิดของตัวเองดิ
เออ
อันนี้เป็นข้อพึงระลึกไว้ในการถอดคำประพันธ์ห้ามนักเรียนใส่อารมณ์และความรู้สึกของตนเองลงไปต้องเป็นความคิดความนึกคิดของกวีเท่านั้นค่ะ
อืม
แบบ ยังไงวะ
ประมาณว่า
อาจจะเอนบ้างปะ
ไม่อ่อนไหวไปกับความรักมากอืมคือไม่นอกลู่
บางครั้งอาจจะอ่อนไหวบ้าง
เออบางครั้งอาจจะแบบอ่อนไหว
อาจจะ อ่อนไหว
ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยทุกคนย่อมมี
ต้องการ
ย่อมต้องการความรัก
เออ
อ่าถูกถูก
ใช่ป่ะเออแต
เออ่
ว่าความรักเนี่ย ย่อมมีขอบเขต
อืม
อ่า
ถ้าแบบ เรามีความรัก อย่าแสดงออกจนเกินไปอ่ะ
อ่าฮะ
แบบ
เออจะดูไม่ดี
มันจะดูไม่ดีเ
ใช่ปะ
เออ
หมือนกับต้นไม้ที่โดนพายุพัดแล้วเนี่ยเออมันก็ยังไม่เอ็นเอียงไปตามพายุ
อยากจะบอกเพื่อนๆครูนะคะว่าเราอย่าเพิ่งมองเด็กว่า เขาทำสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่ได้ ถ้าอาจารย์ให้เปิดโอกาส คือถ้าครูทุกคนเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยค่ะจะเห็นว่าเด็กเขามีอะไรเหนือกว่าที่เราคิด
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร